พี่เอกพี่
อ่า
มีน้องถามเข้ามาว่าไปซื้อโทรศัพท์มือสองมาเนี่ย ทางร้านเขาสมัคร Apple ID ให้เลยได้ไหม
ไม่ได้สิ เออ แต่มันชอบเป็นนะ เพราะว่าอันนี้เข้าใจอยู่ก็คือว่ามีหลายคนอะไปซื้อโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วก็ด้วยความที่แบบสมัคร Apple ID ไม่เป็น แล้วก็ทางร้านเขาก็จะแบบเออให้สมัครให้ไหมอะไรเงี้ย หลายคนก็ยอมให้ร้านอะทำให้หมดเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนอะคือไม่ได้นี่นะ แต่ว่าพอเป็นสมัยเนี้ยด้วยความที่มิจฉาชีพมันเยอะ เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นช่องโหว่แล้วก็อันตรายมากๆนะครับ พวกเราทุกคนนะเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์ iPhone นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งหรือมือสองอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่สำคัญคือห้ามให้ร้านสมัคร Apple ID ให้ เราต้องสมัครเอง ซึ่งวิธีการสมัครก็คือเราจะต้องสมัครมีอีเมลของตัวเอง แล้วก็ทำการสมัครด้วยตัวเอง อาจจะให้ทางร้านแนะนำได้ แต่เราต้องสมัครด้วยตัวเอง อย่างเช่น ถ้าเกิดเราทำไม่เป็นใช่ไหมก็ให้ทางร้านนั่นแหละแนะนำแต่ว่าใช้อีเมลของเราเราต้องมีอีเมลของเรานะ แล้วก็สมัครให้เขาแนะนำทีนี้ในจังหวะที่เราจะต้องใส่ password ให้เราใส่แบบไม่ให้ร้านเห็นนะแล้วเราก็จดของเราไว้อย่าให้ร้านเห็นเด็ดขาด อันเนี้ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเมื่อเรายอมให้คนอื่นรู้ Apple ID แล้วรหัสผ่านอะไรเงี้ยมีโอกาสสูงมากที่เราจะถูกดูดข้อมูลหรือว่าเอาง่ายๆคือมันไม่ปลอดภัยทำเองดีกว่านะครับ